สวัสดีค่ะ พี่หนิงค่ะ ชื่อจริงชื่อเพชรดาอยู่สุข เป็นรองผู้อำนวยการสถาบันด้านการพัฒนาของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนค่ะ แล้วก็โดยภาระหน้าที่แล้วเนี่ยก็ได้รับผิดชอบเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักกาแฟนะคะ ไม้ผลรวมถึงพืชไร่บางชนิดด้วยนะคะ แล้วก็อีกงานอีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลเรื่องของระบบการควบคุมภายในของเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในรายการมือใหม่หัดปลูกเหมือนเดิมเลยนะคะในวันนี้พวกเราก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับรองผอ.หนิงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
ก็ผู้ชมทางบ้านก็ request มาสนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยค่ะ วันนี้น้องนาก็เลยจะพาทุกคนมารู้จักเกษตรอินทรีย์ค่ะผอ.คะเกษตรอินทรีย์นี่เป็นยังไงคะต่างกับเกษตรเคมีอย่างไรบ้างคะ
อ่ะ ก่อน ก่อนที่จะอธิบายนะคะ วันนี้พี่หนิงมี มี มีผักมาสองกำ
ค่ะ
ผักมาสองกำ ให้น้องนาทายค่ะ ว่าผักสองกำนี้เนี่ยกำไหนเป็น เป็นกำที่มาจากการปลูกทั่วๆไป
ค่ะ
หรือใช้สารเคมีนิดหน่อย
ค่ะ
กับกำไหนที่เป็นเอ่อที่มาจากระบบเกษตรอินทรีย์น้องนาทายถูกไหมคะ
ค่ะวันนี้หนูก็จะมาทายในอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะเพราะว่าใบจะเห็นว่าใบเป็นรูเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็อันนี้จะเห็นกำนี้สวยค่ะแบบไม่ค่อยมีรูค่ะคิดว่าน่าจะใช้เคมีนิดนึงอะค่ะ
อ่า อ่าเฉลยค่ะเฉลยคุณผู้ชมคะทั้งสองกำนี้นะคะ เป็นผักที่มาจากแปลงของเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ทั้งคู่เลย
อ๋อ
แต่ทีนี้
ค่ะ
เหตุผลที่เราไม่สามารถที่จะแยกออกได้ว่ากำไหน เป็นเป็นผักที่มาจากระบบเกษตรทั่วไปหรือกำไหนมาจากเกษตรอินทรีย์เพราะอันนี้เขาปลูกกินค่ะ
อืมค่ะ
เขาปลูกกินเราก็เชื่อถือเขาว่าอ่ะเขาทำในระบบเกษตรอินทรีย์เนาะเพราะก็มาเขาเขาเป็นชุมชนที่ช่วยกันปลูกผักอินทรีย์แล้วก็เอามาขายพี่ก็เลยแวะอุดหนุนเขาทั้งสองกำเนี่ยเกษตรกรปลูกแบบอินทรีย์ทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
นั่นคือเหตุผลที่ว่าในกรณีที่ถ้าถ้าเราจะ ซื้อผักสักสักชนิดหนึ่งเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอันไหนเนาะมันคืออินทรีย์กับอันไหนที่ที่เป็นเกษตรทั่วไปหรือเป็นเกษตรเคมีเนี่ย ถ้ามันอยู่ในห้างเราดูที่ตราสัญลักษณ์ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ดูที่ถุงเพราะว่าตราสัญลักษณ์เนี่ยมันจะอยู่บนถุงแต่ถ้าเราปลูกกิน
ค่ะ ค่ะ
เนาะถ้าเราปลูกกินเนี่ย เราดูไม่ออกหรอกค่ะว่าอันไหนมันมาจากแปลงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเกิด การรับรองมาตรฐานเกิดขึ้นนะคะว่า
อืม ค่ะ
เพื่อให้เกิดความชัดเจนเนี่ยเวลาที่ลูกค้าอยากได้ แล้วก็อยากสังเกตเห็นว่าอันไหนคืออินทรีย์อันไหนคือทั่วๆไปหรือเคมีเนี่ยเขาก็จะได้สังเกตเห็นได้ง่ายเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเองเนี่ยมีตราสัญลักษณ์อยู่สองแบบนะคะแบบหนึ่งก็คือที่เป็นเครื่องหมาย
ค่ะ
คิว ที่เราเรียกว่าผักปลอดภัยก็คือ
คิวอ๋อ
จี เอพี
อ๋อค่ะ ๆ
นะคะ จี เอ พี เนี่ยย่อมาจาก Good Agricultural Practice ก็คือระบบการเพาะปลูกที่ดี
ค่ะ
ยังคงมีการใช้สารเคมีได้ตามสมควรนะคะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
กับอีกตราสัญลักษณ์หนึ่งก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ที่เราเรียกว่าตราเกษตรอินทรีย์หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่าออร์แกนิกนะคะ
อืม
ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะไม่อนุญาตให้ใช้สารเคมีเกษตรเลยแม้กระทั่งปุ๋ยปุ๋ยเคมีเนาะทีนี้เราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อตราทั้งสองตรานี้มันไปอยู่บน
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ที่บรรจุผัก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราปลูกกินเองเราไม่มีความจำเป็นต้องขอรับรองก็ได้นะคะเราปลูกกินเองแลกเปลี่ยนกันขายกันในชุมชนอย่างเงี้ยก็อาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจกันเอาแค่นี้ก่อนว่าเกษตรอินทรีย์ต่างกับเกษตรทั่วไปยังไงเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาที่เอ่อเราจะ ทำเรื่องของการเกษตรอะค่ะอย่างน้อยๆเราต้องรู้ว่า วัตถุประสงค์เนี่ยเราปลูกเพื่ออะไร
ค่ะ
หนึ่งปลูกเพื่อบริโภคเองไหมหรือถ้าจะปลูกเพื่อขายเพราะถ้าจะปลูกเพื่อขายแปลว่ามันจะมีกระบวนการมีขั้นตอนมีมาตรฐานเข้ามาเกี่ยวข้องและ
อืม ค่ะ
เนาะซึ่งเกษตรอินทรีย์ตอนนี้ก็เป็นมาตรฐานมาตรฐานหนึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานภาคเขาเรียกภาคสมัครใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าใครอยากจะทำก็ลองทำดูแล้วก็รวมรวมกลุ่มกันทำรวมกลุ่มกันขายก็จะเกิดเกิดประโยชน์กับตัวเกษตรกรเกิดรายได้กับเกษตรกร
อืม
อันนี้อธิบายประมาณนี้ค่ะ
ผอคะแล้วอย่างเมื่อกี้หนูได้ยินผอพูดคำว่าเกษตรออร์แกนิกเนี่ยค่ะกับเกษตรอินทรีย์นี่เหมือนกันไหมคะผอ
เหมือนกันค่ะคำว่าออร์แกนิกเนี่ยก็คือคำที่ใช้ในภาษาอังกฤษค่ะส่วนคำว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็คือคำแปลของคำว่าออร์แกนิกนั่นเองก็เป็นภาษาไทยก็แปลว่าการทำการเกษตรโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเกษตรเนาะ
อืม ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพี่อยากจะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงในกรณีที่ พืชมันเกิดมันเกิดผิดปกติขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถใช้ธาตุอาหารบางตัวเข้าไปช่วยแก้ไขได้ทีนี้ต้องดูว่ามาตรฐานแต่ละมาตรฐานเนี่ยเขาอนุญาตให้ใช้
อืม
ตัวสารประกอบอะไรได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จะว่าห้ามไม่ให้ใช้
เคมี
เคมีเลยทั้งหมดก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันจะยังมี ธาตุอาหารบางชนิด หรือสารประกอบบางชนิดที่มาตรฐานเขาอนุญาตหรืออนุโลมให้ใช้กรณีที่พืชพืชเกิดความผิดปกติเนาะ
อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคนถ้าจะทำเกษตรอินทรีย์สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือต้องศึกษาข้อกำหนด ในมาตรฐานให้ชัดเจนค่ะ
อืม ค่ะ
เนาะโอเคค่ะ
ค่ะ ผอคะแล้วถ้าเกิดว่าจะทำกินเองเนี่ยค่ะ มันจะต้องเป็นอินทรีย์แค่ไหนคะผอแบบ แบบเราจะต้องใช้สารเคมีได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราทำกินเองที่เราจะเรียกว่าเกษตรอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือหลักการง่ายๆนะคะ ถ้าทำกินเองก็คือใช้ ทรัพยากรของเราที่มีอยู่ในฟาร์มของเราเองเนี่ยให้คุ้มค่าที่สุด
อืม ค่ะ
ซึ่งอย่างเช่นถ้าเราปลูกผักเราก็ควรจะมี หมูด้วยมีไก่ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้ปุ๋ยเนาะ
ค่ะ
จากหมูจากไก่เข้ามาใส่ผักของเรา
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเศษผักมันก็กลับคืนไปเป็นอาหารให้กับหมูให้กับไก่ หรือแม้กระทั่งกับปลา อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือการทำการเกษตรเนี่ยมันต้องเอื้อกันระหว่างพืชกับสัตว์
อืม
มันถึงจะยั่งยืนแล้วมันก็มันก็สามารถใช้ปัจจัยการผลิตร่วมกันบางอย่างได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำหรือถ้าหากว่าอ่ะเราไม่ชอบเลี้ยงสัตว์เราจะเราจะปลูกแต่ผัก
ค่ะ
บางอย่างเราอาจจะต้องเอามาจากข้างนอก อย่างเช่น เราอาจจะต้องไปซื้อปุ๋ยหมักจากข้างนอก
อืม ค่ะ
เนาะหรือเราอาจจะ ต้องไปอาศัยปุ๋ยขี้วัวจากที่อื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถทำได้ค่ะ
อืม
คือเบื้องต้นเริ่มจากตัวเราก่อนทำทำกินเองก่อน อันนี้จะง่ายที่สุด
ค่ะ
พอมีเหลือปุ๊บเชื่อเถอะค่ะ แค่ทำแปลงกว้างหนึ่งหนึ่งหนึ่งวายาวหนึ่งวาเนี่ย ก็กินไม่หมดละ กินได้ตลอดเลยเนาะก็หมุนเวียนกันไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลองไปทำดูค่ะ ต้องลองทำก่อน แล้วก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่เราคิดด้วย ถ้าจะต้องขอรับรองมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะผอคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่าคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยค่ะเขาอยากทำเป็นแบบอ่าทำขายอย่างเงี้ยค่ะผอคะเขาเขาจะต้องเริ่มต้นทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ อืม ถ้าจะทำขายอย่างแรกที่ต้องบอกเลยก็คือว่า ต้องศึกษามาตรฐานก่อน
อืมศึกษามาตรฐานก่อน
เพราะเพราะเพราะมาตรฐานเนี่ยถ้าถ้าเป็นมาตรฐานในประเทศไทยนะคะกรมวิชาการเกษตรเนี่ยจะเป็นจะเป็นหน่วยตรวจรับรอง เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ให้ดูมาตรฐานของกระทรวงเกษตร
ค่ะ
เป็นพื้นฐานไว้เลยนะคะ ซึ่งจะมีเอกสารเนี่ยสามารถดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ หรือว่าเดินเข้าไปในหน่วยที่เป็นศูนย์วิจัยพืชสวนสวพสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี กลุ่มงานที่สามารถให้ข้อมูลพวกนี้ได้นะคะ ก็เข้าไปพูดคุยกับเขาดูหลักการกว้างๆหลักการทั่วไปก่อน เสร็จแล้วค่อยมาศึกษาในรายละเอียดว่าข้อกำหนดมันมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ แล้ว
สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องลองทำ
ค่ะ ค่ะ
ต้องลองทำ
ทำกินเองก่อน อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วเราค่อยมาทำขยายขายต่อ อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว อ่า ใช้งบประมาณเยอะ ใช้งบ ใช้เงินเยอะไหมคะ ผอ. แบบในการที่จะทำเกษตรอินทรีย์ อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยค่ะว่าจะลงทุนมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันจะไปสัมพันธ์กับพื้นที่
ค่ะ
พื้นที่ของเราชนิดพืชที่เราเลือกปลูกเนาะ
อืมค่ะ
แล้วก็กำลังของเราเองอย่างเช่นถ้าเราทำทำมีสองคนผัวเมียอย่างเงี้ย
ค่ะ
พื้นที่มันก็ไม่ควรจะมาก
ค่ะ
หนึ่งไร่เนี่ยพี่ถือว่าสองคนผัวเมียเนี่ยก็โอ้โหเต็มที่แล้วนะคะยังไม่นับรวมลูกๆนะ
อืมค่ะ ค่ะ
พี่ก็ถือว่าแค่หนึ่งไร่เนี่ยคุณก็สามารถหมุนเวียนทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะคะอาจจะแบ่งพื้นที่ไว้ทำไม้ผลบ้างก็ได้ทำข้าวบ้างก็ได้นะคะแต่ถ้าเรามีพื้นที่เยอะๆแน่นอนมันมีเรื่องของการจ้างแรงงานเข้ามาช่วยซึ่งอันนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นเป็นแต่ละกรณีไปแล้วก็พิจารณาตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างที่หนูเคยไปอ่านมาค่ะท่านผอ. แบบประมาณว่า อ่า ถ้าพื้นที่ของเราตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์
อืม
แต่ว่าพื้นที่ข้างๆของเราเนี่ยค่ะ เป็นเกษตรเคมีอะไรเงี้ยค่ะเราจะสามารถทำได้ไหมคะ
อือฮึ ทำได้ค่ะเพียงแต่ว่าต้องไปดูว่าแปลงเราเนี่ยมันไปชนกับแปลงเขาเป๊ะเลยไหม
อืม
สมมุติถ้าไปติดกันเป๊ะๆอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ต้องเกิดขึ้นและต้องทำเลยต้องทำเลยนะคะก็คือการทำแนวกันชน
อืม
อ่าเขาเรียกแนวกันชนแนวกันชนที่ว่านี้ทำยังไงอันที่หนึ่งก็คือต้องเว้นระยะห่างตรงแนวกันชนเนี้ยอย่างน้อยๆนะหนึ่งเมตร
อืม
หนึ่งเมตรระหว่างแปลงเรากับแปลงเขาสมมุติมันติดกันเป๊ะๆถ้าเขาไม่ถอยเราต้องถอย
ค่ะ
ถอยเข้ามาอีกหนึ่งเมตรเสร็จแล้วในหนึ่งเมตรเนี้ยก็จะว่างเปล่าไม่ได้เพราะสารเคมีมันปลิวได้
ค่ะ
ก็ต้องปลูกพืชค่ะทีนี้พืชที่ปลูกในแนวกันชนเนี่ยหน่วยงานเขาจะไม่รับรองว่าเป็นอินทรีย์นะ
อืม ค่ะ
แต่เขาจะรู้ว่าเออเราเนี่ยทำไว้เป็นแนวกันชนอย่างเช่นตะไคร้หอมตะไคร้หอมเนี่ยมันบางทีมันสูงท่วมหัวเลยเนาะ
ค่ะ
ตะไคร้หอมนี่จะไม่เหมือนตะไคร้ที่เรากินนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็นกล้วยก็ได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งไผ่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะพวกนี้จะเป็นแนวกันชนและบางบางที่ก็ใช้เป็นแนวกันลมด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหากรณีที่พื้นที่มันติดกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยชวนกันทำ
อืมค่ะ
จะได้ไม่มีปัญหาต้องเสียพื้นที่เพื่อทำแนวกันชน
อืม
บนดอยเนี่ยที่ที่เราทำงานกันอยู่ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเราทำงานส่งเสริมกับเกษตรกรอยู่เนี่ยเราจะมีการชวนกันรวมกลุ่ม
ค่ะ อืมค่ะ
ในพื้นที่ใกล้ๆกันเพื่อเพื่อที่จะลดปัญหาการที่ต้องมาทำแนวกันชนค่ะ
ค่ะ อืม แล้วที่ อ่า โครงการของเราอะค่ะ ผอ. คะ มี มีที่ไหนบ้างคะที่เป็นเกษตรอินทรีย์ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ที่ที่เราเริ่มขยายผลนะคะจากโครงโครงการหลวงโครงการหลวงนี่มีการทำเกษตรอินทรีย์อยู่อยู่อยู่ด้วยนะคะอาจจะไม่อาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าอย่างน้อยๆก็มีสักสิบแปดศูนย์
อืม อืม
พัฒนาโครงการหลวงแล้วเราก็เอาความรู้จากตรงนี้ค่ะของของโครงการหลวงไปขยายผลในพื้นที่สูงอื่นๆตอนนี้ของเราก็จะมีอยู่ เจ็ดแปดที่เหมือนกันที่ทำเกษตรอินทรีย์นะคะถ้า ในเชียงใหม่เองเนี่ยก็จะมีที่ป่าแป๋ นะคะ
อืม
ที่ป่าแป๋มีที่ห้วยเป้า
ค่ะ
ห้วยเป้าเนี่ยแต่เดิมก็ทำเคมีเยอะมากเลยนะ
อืม
ตอนหลังก็ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาทำผักปลอดภัยแล้วตอนนี้เขาขยับเริ่มไปสู่เกษตรอินทรีย์แล้วก็เส้นเชียงรายก็จะมีวาวีนะคะแม่สลองห้วยก้างปลาอันนี้เขามีออเดอร์ลูกค้าส่งเลยที่ที่ห้วยก้างปลานี่ส่งขึ้นเรือบินไปเลยนะผักอินทรีย์ขึ้นเรือบินไปถึงกรุงเทพเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เราทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรค่ะในโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินที่พิษณุโลกกับที่จังหวัดเลยอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่รวมตัวกันทำเกษตรอินทรีย์
อืมค่ะ
ค่ะ
ผอคะเมื่อกี้หนูได้ยินผอพูดคำพูดคำว่าผักปลอดภัยอะค่ะหนูอยากรู้ว่าผักอินทรีย์กับผักปลอดภัยนี่มันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
อืม คือผักผักปลอดภัยเนี่ยก็คือปลอดภัยในระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
มีการใช้สารเคมีได้อยู่นะคะแต่อยู่ในระดับที่
อืม
ต้องไม่เกินค่าเขาเรียกว่าค่าที่ขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้นะคะ
ค่ะ
แต่ในส่วนของเกษตรอินทรีย์เนี่ยคือห้ามใช้สารเคมีเลยห้ามใช้สารเคมีเลยโดยเฉพาะสารเคมีเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ตรวจเขาเข้ามาตรวจแปลงเราแล้วเขาเกิดสงสัยเขาเก็บผักเราเนี่ยไปวิเคราะห์สารตกค้างแล้วเจอสารตกค้างแต่เราขอรับรองเป็นอินทรีย์เนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
เขาจะไม่รับเขาจะไม่รับรองให้เราเลย
อ๋อค่ะ
นะคะ อันนั้นก็จะเป็นประเด็นสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เกษตรอินทรีย์เนี่ยห้ามใช้สารเคมีเกษตรนะคะทั้งปุ๋ย ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ยายาฆ่าแมลงทั้งหลายไม่ใช่ยากินนะยาฆ่าแมลงแล้วก็พวกกลุ่มที่เป็นฮอร์โมนอันนี้จะห้ามใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ยกเว้นว่า เป็นสารสกัดจากพืชอย่างเช่นสะเดาที่เราเอามาตำตำหมักด้วยน้ำอะไรเงี้ยเขาอนุญาตให้ใช้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์เนาะ ก็ขอขอบคุณท่านผอมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อี พี หน้านะคะ พวกเราก็จะพาทุกคนไปชมเรื่องของเกษตรอินทรีย์ในเรื่องของทำไมอ่าทำทำเกษตรอินทรีย์แล้วได้ประโยชน์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับน้องปอนกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้น้องนาแล้วก็ผอหนิงขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ